Nerd Review.
ควิกรีวิวเร็วไวกับเนิร์ดด้านะครับ วันนี้ดีว่าราวีนะครับ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก GDH โดยผู้กำกับไตเติ้ลกิตติภักดิ์จาก Diary Tussie The Series และ Tussie and the Fake เป็นภาพยนตร์ที่ก็พูดตรงๆเลยว่าความจริงมันคือคอนเทนต์เดียวกันแหละครับ มันมีที่มาจาก Diary Tussie แหละนะฮะ แล้วก็ต้องพูดตรงๆกันก่อนเลยตั้งแต่ตรงนี้ว่าถ้าเกิดใครเคยผ่านซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนั้นมา และกำลังตัดสินใจจะไปดูดีว่าราวีเนี่ยหนังมาในทางเดียวกันเลยครับ อะไรที่มันเป็นความจริตกระเทยอ่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับในดีว่าราวีด้วยนะครับ และขณะเดียวกันขอให้คุณเข้าใจว่านี่คือหนังตลกชวนถอดสมอง เราคิดเรื่องของความปล่อยใจปล่อยจอยไปกับภาพยนตร์ให้ได้มากที่สุด มันก็คือจุดชี้วัดตรงนี้แหละว่าคุณจะโอเคกับหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องราวของดีว่าราวีนะครับเป็นเรื่องราวของปลายฝันนะฮะซุปตายุค 90 ที่ตกอับเรียกได้ว่าตกอับนะฮะไม่พอก็คือมีชื่อเสียในวงการที่แล้วมานะครับฉะนั้นแล้วเมื่อนางอยากจะกลับมายืนหยัดอีกครั้งในวงการก็คือต้องใช้ความพยายามอย่างมาก และครั้งนี้นางอยากจะทำคอนเสิร์ตนะครับในการ comeback ตัวเองกลับมาในวงการนี้นะฮะแต่จำเป็นฮะที่นางจะต้องขอความช่วยเหลือจากลูกๆนะฮะลูกสาวแก๊งตาคีนะครับซึ่งเป็นแก๊งเน็ตไอดอลนะฮะเรียกเน็ตไอดอลได้ไหมก็อาจจะได้แหละสำหรับยุคปัจจุบันนะฮะที่กำลังมาแรงสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้นึกภาพเหมือนแก๊งหิ้วหวีครับทำนองนั้นเลย คน2วัยเนี่ยก็คือคนที่เป็นวัยกลางคนอย่างไปฝันกับแก๊งตาคีเนี่ยจะต้องมาทำงานร่วมกันนะฮะมันก็จะต้องเผชิญเรื่องของ generation gap ช่องว่างระหว่าง gen คราวนี้ก็ยากและนี่ยังมีปัญหาเรื่องของอีโก้มีอะไรบางอย่างที่มันคอมเมนต์กันแล้วมันหาจุดลงตัวด้วยกันไม่ได้อีกมันเลยยิ่งทำให้การทำคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องที่แสนยากเย็นเหลือเกินนะครับและนี่คือเรื่องราวที่ผมพอจะเล่าตรงนี้ได้กับดีว่าราวีนะครับผมเองเป็นคนที่ผ่านการดู Diary Tussie The Series แล้วก็ดู Tussie and the Fake มา Diary Tussie ที่เป็นซีรีส์ผมเองก็ค่อนข้างจะติดตามใช้คำว่าติดตามได้แหละทุกๆซีซั่นแหละนะครับแล้วก็ Tussie and the Fake เนี่ยอันนี้มันก็อาจจะเป็นความที่โอเคอาจจะด้วยความที่เราติดตามซีรีส์มาเราเลยโอเคกับหนังแต่ถามว่าโอเคมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดหรอกแต่เอาเป็นว่าก็มีจุดที่เรารู้สึกว่า part ของความ comedy อะไรแบบเนี้ยมันก็พาเราไปได้อยู่เหมือนกันอะไรนะครับแต่เป็น comedy จริตกระเทยดีว่าราวีเนี่ยมันก็จะมีความนอกเหนือจากจริตกระเทยแล้วมันก็จะมีการใส่เกี่ยวกับเรื่องของการหยิกแกมหยอกวงการบันเทิงนู่นนี่นั่นนะครับแต่แค่เฉพาะช่วงแรกนะครับแล้วก็มันก็จะมีพวกของศัพท์ Gen Z อะไรอย่างนี้ที่มันก็จะถ้าเกิดใครที่ตามโซเชียลอาจจะตามต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเข้าใจบริบทอะไรพวกนี้ได้ง่ายหน่อยคนอย่างผมก็อาจจะมีบางอย่างที่ตกขบวนไปนะครับถ้าเกิดเราว่ากันด้วยความตลกตลกมันก็คือตลกตามโจทย์ของมันแหละนะครับเป็นตลกถอดสมองนะครับไม่ต้องไปคิดหาเหตุผลอะไรทั้งนั้นกระทั่งไม่คิดหาเหตุผลแล้วผมก็ยังเจอปัญหาในการเล่าเรื่องของหนังความ continue อะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันมีจุดใหญ่ๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีผลต่อความรู้สึกของการติดตามมาด้วยเนาะในทางหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมแอบเสียดายก็คือหนังอ่ะมันมีก้อนประเด็นของการพูดถึงบริบทสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ LGBTQ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการบันเทิงเรื่องของชื่อเสียงคือมันหยิบออกมาเอามาพูดให้มันจริงจังกว่านี้ได้ไหมผมว่ามันก็ทำได้นะแล้วก็ยังคงมีการแก้มเสียงหัวเราะแก้มความตลกอะไรไปผมว่ามันก็ยังทำได้แหละแต่ด้วยความที่หนังมันเหมือนกับพยายามวางตัวเองให้มันเป็น part ของความตลกแบบบ้าๆบอๆไปเลยตลกแบบให้คนดูแบบหัวเราะก๊าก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 กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้สิ่งที่เราได้รับอะไรที่มันเป็นมากกว่าความบันเทิงมันเลยอาจจะให้มาได้น้อยสิ่งที่ผมคิดว่ามันมากกว่าความบันเทิงอยู่นิดหน่อยก็คือการที่หนังมันมีประเด็นหนึ่งที่ผมส่วนตัวผมโอเคนะก็คือการที่พูดเรื่องของมุมมองของคนนะเวลามองซุปตาอะไรอย่างเงี้ยครับมองคนที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยโอเคบางคนอาจจะมีแว่นในการมองจากการที่แบบดูข่าวเขาข่าวเสียหายหายรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ไม่ดีแน่ๆคนนี้มีประเด็นแน่ๆอะไรอย่างงี้นะครับแต่หารู้ไหมว่าในช่วงชีวิตของความสำเร็จของซุปตาหรือดาราคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเคยฝากรอยจำที่เป็นเรื่องดีๆให้กับคนที่มารู้จักกันมาทำงานร่วมกันหรืออาจจะเป็นแฟนๆที่ติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเลือกที่จะเสพผลงานของเขามากกว่าสนใจเรื่องของข่าวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นมุมที่ผมโอเคหนังมันสามารถเอาหยิบมุมนี้เอามาใช้แล้วเอามาต่อยอดในมุมของตัวละครไปฝันเพื่อที่จะเป็นการแก้ปมอะไรบางอย่างให้กับนางได้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าหนังมันก็มีการสอดแทรกสิ่งที่ดีลงไปแหละนะครับเพียงแต่มันแค่เป็นสิ่งไม่กี่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพอจะโดดเด่นขึ้นมาให้ผมมีอะไรที่เอามาพูดถึงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะเดียวกันการแสดงของคุณแจ็คกี้ ชาเคอรีนนะครับก็ทำได้ดีเลยนะครับโอเคทั้ง part ของความตลก part ของการที่ต้องเป็นนักร้องร้องเพลงโอ้โหก็คือเสียงเธอดีเลยแหละนะครับแล้วก็มีบทเพลงหนึ่งที่ถือว่าผมว่าเอามาใช้เป็นเนื้อเป็นหนังให้กับภาพยนตร์ได้ดีมากๆเลยนะครับชื่อว่า Beauty in You นะครับและในแง่หนึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเราว่ากันด้วยเรื่องราวของการรับส่งตัวละครการแสดงของนักแสดงคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคุณนุนิวคุณนินิวนะครับหรือว่าคุณปิงปองแล้วก็เก่ง หฤษฎ์นะครับผมต้องบอกงี้ว่าโดยเสน่ห์ตัวละครผมว่ามันไปได้มากกว่านี้แหละในแง่ของตัวละครที่เป็นตัวสมทบยังไม่ได้น่าจดจำมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราว่ากันโดยการรับส่งอะไรเงี้ยความสนุกอะไรต่างๆเนี่ยในแง่ของทีมการแสดงมันก็พอจะทำงานอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเอาเป็นคนที่ผมคิดว่าถ้าเกิดนอกเหนือจากคุณแจ็คกี้แล้วเราไม่พูดถึงไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือคุณลุดป้าลุดยามลุดของใครๆหลายๆคนนะครับเขากลับมาในภาพยนตร์เรื่องนี้เอ้ยจะบอกกลับมาไม่ได้เขามาในอีก character หนึ่งก็คือป้ากบนะครับก็คือคุณบ๊อบบี้นิมิตนะครับซึ่งพี่บ๊อบบี้นี่คือโอ้โหเอาเป็นว่าใครที่เคยมีภาพจำคุณลุดอะไรใดๆนะมาดูเรื่องนี้ก็จะได้อีกภาพจำหนึ่งจากพี่บ๊อบบี้ไปนะครับ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันก็จะมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็คงจะต้องเอามาคุยกันอยู่ดีนะครับทำให้โดยภาพรวมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ดูเพลินๆได้ครับสนุกสนานไปกับมันได้นะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกถอดสมองก่อนในการที่จะไปดูนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมจะให้กับดีว่าราวีผมให้ที่7 เต็ม 10นะครับผม
พวกตัวตลก
There's not singing!